โอ้สวัสดีครับผม
มันบ่อัน
มาเยือนโซนอำเภอม่วงครับวันนี้มาเมืองรถตามกระแสนะครับแมสซี่
ยัง ไง แต่ว่าของพอเป็นเลย
4708รุ่นใหม่นะครับผม
แต่ว่ามันเปลี่ยนออกมามันก็เลยเบิ่งมันใหญ่
เพิ่นพามาเพิ่นส่วนมาครับมาน้ำเพิ่น
นี่ครับผมสวัสดีครับอีพอเรากินเขาอยู่ครับ
โอ้เจ้าของเพิ่นกินเขาวอยู่ครับถ้าชมหน้างานมันครับ ดูเดือดปันไดนะครับ
นั่นแหละแบบนั้นเลย
ลวงมาไทยให้พี่น้องเมืองน้ำกันนะครับ
เฮ็ดดีบ่สู่ข้างเขา
เป็นตะไคร้
แบบสลักแบบ จอห์นเดียนะ
เป็นเกียร์อะไรได้ก่อนลูกพี่
12 คูณ 12เกียร์ซัตเทิลสลักข้างเดียวนะ
บ่
เกียร์ซัตเทิลได้บนเกียร์ไฮดรอลิก เกียร์ซัตเทิลปกติ
เฮ็ดเถินอยู่ทั้งข้างบ่
แมน
โอ้ราคาเท่าไหร่ก็พอแล้ววะ
16ตัวเปล่าว่ะจัน
โอ้บ่รวมหางสวัสดีครับพ่อ เอาเครื่องดื่มมาให้พ่อ เอาให้เราเนี่ยเอก
บ่ลูกมัน160,000
งานเหมาบ่ครับ
16ใหญ่
งานแล้วแตะเทียนของพี่ของหลวงเทียกับเมาเทียกับเป็นชั่วโมง
<laughs>
มันเมายากมันก็เห็นวันมาก็ค่อยได้เมาเลยนี่
เออมันจะเป็นแบบอันนั้นบ้านที่ได้คืออันเมางานบ่ได้ได้เฮ็ดชั่วโมงอย่างเดียวนี่
มันแดง
<laughs> เป็นแบบเดียวกัน
มันแดงมันพะโลด
เออ
บ้านใดบ่ได้เมาคือบ่ได้เมาเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ็ดอยู่หั่นบ่ได้เมาจักเทื่อ
เขาบ่ได้เมาก็บ่ได้เมานะ
ครับเอามาจักปีแล้วพอรถคันนี้
ว่าปีสองนี่
ปีที่สองบ่ครับ
แม่น
งวดละเท่าไหร่ครับปีหนึ่ง
240,000 200,000
โอ้
240,000กว่าแน่ล่ะ
โอ้ใหญ่ดีนะครับ เบ็ดเสร็จตกเท่าไหร่พอรวมหาง
รวมแล้วมัน2 ล้าน
หางเขามีแต่เคให้บ่ครับ
แม่น
เขาเดือกกันเดือนบ่ได้บ่พอ
บ่
โอ้
รวมแล้วมันก็ตกไป2 ล้าน 2พุ่นแล้ว
โอ้ท่วงดอกท่วงหยังบ่ครับ
แม่น
ปลาที่ปลา
กองนี่เฮ็ดใส่เองบ่พอได้มานํเขา
มาเขา
โอ้เฮ็ดเลดให้เลยครับใหญ่ครับกองใหญ่
แถมกองดิยางงามยังวะ
โอ้ย
รีวิวยังอีกกูว่า
เนี่ยกระทา
รีวิวต่อพอแล้วที่
มึงพอได้เฮ็ดงานนี่แล้ว ถามมึงพอได้เฮ็ดงานใบมีด8 ฟุตว่าซั่นครับ
แต่ว่า
ถามมีกระจังหน้านี่รอได้เนาะรถ
คนหล่อแบบหลาย คนหล่อแบบสอบ
ขนาดยาง
โอ้ยใบมีดซ้ำที่เอ็ดเนาะ แมสซี่เฟอร์กูสันติ
งานบ่ค่อยมีหรอกทั้งบ้านนี่โอ้ยงานมีหน้าเดียวยามหมดเท่านั้น
ไถ1,700เฮ็ดอยู่บ่ซั่นพ่อ
ก็เฮ็ดคือกัน
มี1,700มีหยังคือกันบ่ครับ
แม่น หาเงินของเก่าหาพุ่นละ
โอ้95ขายสมพ่อบัด
เก่าหาเอาไปเทศตัวเขาให้800,000ก็ไปเทศเอาคันนี่
เฮาให้800,000บ่ครับ
แม่น
รถจักปีครับ
รถหมดงวดพอดี
เอาคือเปลี่ยนพ่อ เป็นจังได๋มันบ่ขึ้นบ่
มันบ่ไหว
มันซ่อมหลายบ่พ่อ
ตอบหลาย
โอ้
เกี่ยวกับขาดนี่ล่ะ
ค่าน้ำมันน่ะบ่ครับ
แม่น
มันเบิดดูปานนั้นบ่พ่อ
ดู
ใกล้ๆกับจักกันนี่สิครับ แม่นบ่มาเฮ็ดงานนำผมอยู่ ตั้งแต่เกิดเอาไปซอยครับตะกี้
อะไร
รถไถเหรียญมา4 คันนะแม่นบ่
6610 6640
ของมัน10บ่พอ
แมน
เสื้อลายบ่
เออ
มันเป็นจังไดที่เหลือคือได้เปลี่ยนไปเรื่อยครับ
มันเข้ามาให้กำไรแน่ก็ปล่อยออกไปนะก็เลยขึ้นมาเรื่อยก็มา6640ก็มา คูโบต้า70 70ก็มา 95โอ้ยไปบ่รอดได้70เลย
70 นี่แฮงเปาะเนาะแม่นบ่ครับ <laughs> โอ้
ตายคาตีนเลย
<laughs> เอาฟอร์ดนี่อยู่แม่นบ่ฟอร์ดนี่อยู่ตีนอยู่บ่
พอได้อยู่เด้
แต่ว่าอันใดกำไรก็ได้ขายแม่นบ่ โอ้
เข้ามาให้แน่ก็พอปล่อยออกไปก็ปล่อยมัน
ได้หลายปานใดครับตะกี้ฟอร์ด
พอมันก็
ได้พอ400,000บ่พ่อ หรือ3กว่าบ่
มันก็3ไปลายๆ3 7 3 8
ราคาดีเด้เนาะ
ช่วงนั้นมันที่ราคาดีได้640หายากที่ล่ะ
แม่นครับปีใหม่บ่พอ640
แมน
ตัวนี้ฮอลแลนด์บ่ครับ
แมนนิวฮอลแลนด์
โอ้
ได้เห็นรถไปคัน
4 คันนะวะ
4 คัน
คันนี้คันที่4บ่ครับหรือคันที่5
คันที่5แล้วนี่
คันที่5 ครับพี่น้อง
ไล่มาจากรุ่นไหนพอ
ฟอร์ด 610เอา640แล้วก็มา
6010
คูโบต้า70
โอ้
โอ้แล้วก็มาเก่า
เมื่อยอยู่บ่พ่อเมื่อยอยู่บ่บ้านนี่นะ
เมื่อยแล้ว นี่ขั้นนี้หาม น้องนุ่งลูกเต่าเขาหามเบิด
โอ้
เลยอายหามมาเศร้ามันเฒ่าเลยเรา
เก่าคือเก่าแม่นบ่
เอาให้กูถ้ากูมากกว่าสันยังเว้ยกูอยากได้อะไรกู เฮ้ย ไปหามก็ไม่ได้
ครับแม่นแน่นอนว่าพวกคนมักเนาะแม่น
ใจมันมักเลย
อยู่บ้านผมเหมือนกันนี่เถาหนึงเห็น640กับรถเผาเดียวมีรถ2 คันโอ้เราสิ60เลยว่ะไปเซ้ยคู่มือนี่ แล้วก็ไปวุกคือกันแหละเราก็ได้ คนมันมักคือว่าแล้วนะครับ
มันมัก
เห็นจะได้ก็เศร้ายากอยู่ดี
ว่าเศร้าอย่างเลยถ้าบ่เป็นรอยเนี่ย
มันได้ขึ้นหลังเสือเนาะพอเนาะเฮ็ดอาชีพเนี่ยเนาะ
ถ้าเป็นรอยนี่คือที่เศร้าอยู่ถ้าบ่เป็นรอยเดี๋ยวไปมาได้อยู่นี่
<laughs> ถ้า แม่นบ่เฮ็ดอันนี้จักสิไปเฮ็ดหยังเลยเนาะพอแม่นบ่ล่ะ
มันเนี่ยไปเลยไปลองขายผลไม้ขายของขายยังก็ไปอีกแล้วได้บ่คือเว้ย
โอ้ ก็บ่คือต้องเคยเฮ็ดเด้ติ
บ่คือแนวนี้บ่พอ
แม่นบ่คือ
แม่นมันก็พอได้ใส่ได้ซอยอยู่เด้เนาะครับ
เพราะฉะนั้นพอได้ มันก็มียามกินฮอดมันก็มีอยู่ได้
แม่น
ยามเมื่อยก็เมื่อยยามไห้อยู่กับมันก็มี
<laughs> ธรรมดานะครับคนอยู่กับรถมาแต่เท่าไรนะครับ
ไปซื้อไสก็พอรถคันนี้
อยู่กาฬสินธุ์
โอ้อยู่อุบลบ่มีศูนย์เลยเหรอครับมีบ่
จักเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์แล้วก็
เอาเลยบ่
โทรคุยกับเขาแล้วก็ไปเลยเอาเลย
ป่านนี้อะไรมันเสื้อผิดมีหยังอยู่บ่
อะไรมันก็มีเพราะว่าบ่ยากอะไรมีทั่วไปอยู่
ป่านนี้อันสร้างอันนี้สร้างเขามาตรวจเช็คหยังให้อยู่บ่
มาเขาก็มาโทรบอกเขาก็มา
อ๋อ แต่ว่าศูนย์เขาบริการอยู่กาฬสินธุ์พุ่นแม่นบ่ครับเขาก็มาแต่พุ่นแม่นบ่
แม่น มันก็มีสาขาอยู่อำนาจอยู่นี่
อ๋อ
ม่วนบริษัท ทางเรื่องม่วนเขาเฮ็ดให้อ้อยเขาก็ใส่รุ่นนี้หลายมันจะ
แม่นครับรถหน่วยนี้น้ำหนักมันเป็นแต่ดีอยู่น้ำหนักหลายปานใดพอ
เออ โอ้ยหนักกว่าดิ หนักก็เก่าหายอีกเด้
ว่ามัน6 ตัน5 ตันกว่าอยู่บ่
บ่ 4 ตันกว่าพุ่น
ตัวรถเปล่าๆมันก็3
อ๋อ
ตัน 2ได้
อืมก็บ่รวมเวทเด้
บ่รวม เวทก็สิข้างละ100
เวทข้างละ200เอ้า
เพราะ ข้างละ 100
ข้างละ 100
เพราะว่ามัน30กว่าโล
400ก็สิไป4 ตันปืนหางใบมีดอีกเด้
โย่ เอาพ่อข่อยเลยว่าจะเฮ็ดงานแม่นหยังอีกบัด
เอาสอเราซะก่อนตัวจังให้เราเริ่มงานเนาะ ธรรมดามาดินน้ำเพิ่นนะ
โอ้พอดีตั้งให้พ่อเศร้ามีแห้งมาซั่นเถาะ
เออเศร้าแล้วเจ้าของหน้าเพิ่นมาอยู่ของหน้าเพิ่นเขาม่วงอยู่หุ่น
<laughs> โอ้เฮ็ดอิหยังพองานตัวนี้ครับ
นี่เพิ่นนี่
ยิงเสือกไว้คนที่บ่
บ่เพิ่นบอกว่าเพิ่น บ้านกระเทศเสียละนี่ล่ะจะบ่จักเพิ่นว่าวางเผาถ่านนี่ล่ะว่าซั่น
อ๋อ
แต่มันบ่เป็นบ้านเจ้าของหน้าบ้านอื่นบ้าน
บ้านพ่ออยู่บ้านใดครับ
ปุ่นที่ตำแง่พุ่น
มันตำแง่นี่บ่อ๋อเคยมาแหกกองเหงาอยู่หั่น
แม่น อืม
กับหมอเบียร์นี่นะ
เออที่ล่ะคันยูทูบเบอร์มาแต่พ่อได้เศร้ามีแห้งจังวะ
แม่นมากวนเพิ่นไว้เพิ่นเฮ็ดงานที่เจ้านั่น
เออดีล่ะมา
พระอาจารย์นั่นห้วยเราโกยที่รถแล้วทางเอาทางเอาเลยเด้นี่
พอดีถือโอกาส
ถือโอกาสเศร้ามีแห้งสักวันลูกหลานมายามแล้ววะ
หนักรถอยู่พอหาง 4KK
หนักอยู่เด้
ผมว่าหนักอยู่เลย
หนัก
ผมจะว่าผมได้ขายดิผมไปบ่เป็นเลยบ่
หนักอยู่วันวานี่ยาม
ยามไถว่ารถบืนบ่บืนคักบ่
ไป
ยามไถน่ะแม่ มันมอนรถอยู่บ่
บ่ได้บ่มีหนักเด้ไผ
โอ้หรือมันเป็นน้ำข่วงผ่านผมว่าผมขายมันรถบ่ไปเลยพอใส่เก่าหานั่น
ตัวนี้ บ่ จักคน คุยกันอยู่ ว่าจังมากอะไรดอก
จังมากเราอะ
เอาถ้าชมการทำงานของพ่อเราครับบ้านนี้
พอแล้ว เหยียดเอวซะกันโอ้ยูทูบเบอร์มานี่พอแล้วอยู่เศร้ามีแห้ง
นี่แหละผู้พา นำทาง
แต่ข้าวข่อยมาผู้เดียวขอส่วนแต่พอแล้วคุยข้าวเดียวเดี๋ยวเรายองรถอย่างเดียว
โอ้
ท้ายเข้าไปลูกแล้ววะ
ทุบทงหมดเลยบ่
โอ้
โอ้
งานใหญ่เลยครับ